สู่อะไรแต่ครั้งนี้มันเป็นแขกรู้สึกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยอะตั้งใจ อย่างประณีตที่จะออกแบบนโยบายเพื่อที่พอเราทุกคนฟังแล้วเรารู้ว่าถ้าทั้งหมดเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงอะสังคมไทยจะเปลี่ยนผ่านเหมือนเปลี่ยนผ่านจากยุคนั่งเกวียนไปสู่ยุคนั่งรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับ มีแต่ไทยรักไทยหรือพรรคเพื่อไทยจริงๆเหรอครับ ที่คิดนโยบายเป็น ชุดนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงระบบ ทั้งระบบ คือไม่ใช่อ่ะครับเท่าที่ผมดูมันไม่ใช่นะครับลองดูนะครับอันนี้คือ10จุดเปลี่ยนเศรษฐกิจ ซึ่งประชาธิปัตย์ในยุคของคุณอภิสิทธิ์โดยมีคุณกรณ์ช่วยเนี่ยได้นำเสนอไว้ตั้งแต่ปี62แล้วครับ
เราเป็นผู้เสนออยู่ฝ่ายเดียวว่าวันนี้จะต้องมีการสร้างตัวชี้วัดมาเป็นเครื่องมือในการบริหารเศรษฐกิจที่แตกต่างไปจากเดิมเรื่องของระบบโลจิสติกที่ประชาธิปัตย์ไม่ได้คิดโครงการเป็นโครงการโครงการแต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องมีแผน เพราะโครงการเหล่านี้ต้องนำไปสู่การเปิดพื้นที่ทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนและต้องให้ประชาชนเข้าถึง ประเทศไทยไม่ได้มีแต่ EEC ครับประเทศไทยต้องมี12มหานครทุกภาค ประเทศไทยต้องมีโครงการขนาดใหญ่ที่ประชาชนใช้บริการได้อย่างแท้จริง ทุกคนอาจจะพูดถึงเทคโนโลยีทุกคนชอบพูดถึงความสำเร็จของการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการทำสตาร์ทอัพ แต่ประชาธิปัตย์ พูดถึงบทบาทของรัฐว่าจะต้องมาทำให้เทคโนโลยีนั้นมาสร้างมูลค่าทั้งในภาครัฐเอกชนและบริการสาธารณะอย่างไร การแก้หนี้ความต่างก็คือ เราไม่พูดประเด็นง่ายๆหรอกครับว่า พักหนี้ไว้ก่อน แต่เรากำลังจำแนกหนี้ในทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนอกระบบไม่ว่าจะเป็นหนี้ประเภทไหนก็ตามเนี่ย แล้วหาคำตอบที่มีความเฉพาะเจาะจง เราเคยทำมาแล้วกับหนี้นอกระบบนะครับในสมัยรัฐบาลของประชาธิปัตย์การแก้หนี้นอกระบบครั้งนั้นทำได้มากที่สุด นะครับครอบคลุมหลายแสนครัวเรือน การพูดถึงการออมครับแทบไม่มีรัฐบาลไหนส่งเสริมการออมมีแต่รัฐบาลยุให้คนเป็นหนี้ผ่านโครงการต่างๆแต่ประชาธิปัตย์เริ่มต้นกองทุนการออมเอาไว้ และยังเคยสนับสนุนและจะสนับสนุนกองทุนสวัสดิการชุมชนต่างๆต่อไปแต่วันนี้เราต้องเร่งยกระดับให้คนไทยทุกคนมีเงินออมเพียงพอซึ่งจะเป็นการขยายเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและการยกระดับกองทุนการออมแห่งชาติภาษีครับและวันนี้เราจะเห็นว่าหลายพรรคการเมืองพูดแต่การลด ที่สำคัญเป็นการลดโดยไม่แยกแยะ อ้างว่าลดให้คนจนแต่คนรวยได้ด้วย ประชาธิปัตย์พูดชัดเจนครับว่าเป้าหมายของภาษีของเราต่อไปคลังเข้มแข็งแล้วต้องมีความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำ ที่คุณกรณ์พูดไปรายใหญ่ที่เป็นบริษัทข้ามชาติทางเทคโนโลยีต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันถ้าจะลดภาษีต้องเจาะจงครับเช่น SME เช่นผู้ที่มีรายได้น้อยหรือปานกลางเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น
แล้วมันเป็นระบบไหมครับ
ถัดจากโลจิสติกครับวันนี้เรื่องสำคัญคือเรื่องของเทคโนโลยี รัฐบาลประชาธิปัตย์จะตั้งหน่วยงานที่เรียกว่า GovTech ขึ้นมา เพื่อเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ทั้งที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมและทั้งที่เกี่ยวข้องกับบริการประชาชน เมื่อสักครู่ท่านประธานพูดถึงเรื่องของ Big Data ถามว่าใครครอบครองข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยรัฐบาลครับ แต่รัฐบาลยังไม่สามารถเอาข้อมูลขนาดใหญ่ของตัวเองเนี่ย มาประสานรวมกันอยู่ที่เดียวและบริหารจัดการงานของภาครัฐ ประชาธิปัตย์จะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น และเมื่อมีการออกกฎหมายที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ ข้อมูลนี้จะต้องเปิดให้เอกชนด้วย ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยสามารถมาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและบริการภาครัฐไม่ว่าจะเป็น EdTech HealthTech FinTech และอื่นๆอีกมากมาย เราจะมีการผลักดันให้มีการใช้ตัวนี้และมีกลไกมีกองทุนที่จะสนับสนุนให้เกิดธุรกิจใหม่ๆตามแนวทางนี้ และอันนี้ก็จะสอดคล้องกับแนวคิดของเราที่จะมีการรวบรวม Big Data และสร้างแพลตฟอร์มในส่วนของภาคเอกชนด้วยที่จะทำตลอดเส้นทางของ Supply Chain ในแต่ละคลัสเตอร์เพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆหรือ SME ยกระดับขึ้นมาในด้านเทคโนโลยี เทคโนโลยีผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าเราจะใช้ Big Data ทำอะไร จะลงทุนในเรื่อง R&D ให้ถึง 2% ของ GDP มีการเชื่อมโยงจากระบบการวิจัยใหม่เพื่อใช้ประโยชน์ได้อย่างจริงจัง และมาตรการในการส่งเสริมการลงทุนนั้นต้องมารองรับในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและสนับสนุนให้เกิดนวัตกรรม ไม่เพียงแต่บอกว่าไปแก้กฎหมายเก่าๆนะครับไล่ไม่ทันนะครับมันต้องคิดวิธีการออกกฎหมายแม่บทใหม่เพื่อยกเลิกอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับธุรกิจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการต้องไปขอใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่สลับซับซ้อนและการเขียนกฎหมายใหม่ต้องมีนวัตกรรมเช่น ใช้บังคับได้เพียงไม่กี่ปีถ้าไม่ยืนยันต้องถือว่ายกเลิก เช่นต้องมีความคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้กฎหมายป้องกันเฉพาะความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่ทุกคนต้องไปขออนุญาตจากรัฐ
มันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆเหรอครับ
เหมือนตอนที่ไทยรักไทยคิดนโยบายคิดสโลแกนคิดใหม่ทำใหม่ตอนนั้น
ใช่
ใช่
ที่เปลี่ยนทั้งกระบวนก็จะคล้ายๆกัน
คือมันเปลี่ยนทั้งกระบวน
สวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ผมถือว่านอกจากจะช่วยให้ประชาชนก้าวพ้นวิกฤตเศรษฐกิจแล้วสังคมไทยก็กำลังก้าวพ้นประชานิยมสู่ระบบสวัสดิการที่แท้จริงที่เป็นเรื่องของสิทธิไม่ใช่การสงเคราะห์จากรัฐบาลอีกต่อไป นโยบายที่เราได้ริเริ่มและเป็นนโยบายที่มีผลกระทบกับคนมากที่สุด แล้วก็อยู่บนหลักคิดเรื่องการสร้างสวัสดิการการสร้างหลักประกันก็คือโครงการประกันรายได้ให้เกษตรกร หลายท่านทราบดีว่าในอดีตเราไล่ตามแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรก็คือรอผลผลิตออกมารอราคาตกต่ำแล้วเราก็วิ่งเข้าไปแทรกแซงรับซื้อบ้างจำนำบ้างฝืนกลไกตลาดเกิดปัญหาการทุจริตภาระการบริหารในเรื่องของการเก็บการระบายสินค้าอย่างนี้เป็นต้นครับ เราเปลี่ยนแนวทางโดยการสร้างหลักประกันให้เกษตรกรว่าทำการเกษตรแล้วไม่ขาดทุน เราทำเรื่องข้าวเราทำเรื่องข้าวโพดเราทำเรื่องมันสำปะหลังครอบคลุมประมาณ4ล้านครอบครัวทั่วประเทศ ที่สำคัญก็คือความสำเร็จนี้ถ้าเทียบเคียงกับระบบเดิมๆที่เคยใช้ตัวเลขมันบอกชัด ขณะนี้ที่ตัวเลขเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นกรณีของข้าวโพดครับ การแทรกแซงข้าวโพดด้วยระบบจำนำกับระบบประกันเนี่ยใช้เงินใกล้เคียงกันครับประมาณ 5,000 กว่าล้านบาท แต่ 5,000 กว่าล้านในระบบจำนำน่ะช่วยเกษตรกรได้ประมาณ 70,000 หรือ 80,000 ครัวเรือนแต่ว่าถ้าเป็นระบบประกันที่รัฐบาลดำเนินการมาเป็น 400,000 ประมาณ 5 เท่าครับ ที่สำคัญก็คือใน 5,000 ล้านที่ไปช่วยในโครงการจำนำเนี่ยประมาณ 1,500 เป็นค่าบริหารครับ ไม่ได้เป็นเงินที่ไปถึงเกษตรกร ในขณะที่ค่าบริหารในระบบประกันนั้นประมาณ1 ใน 10คือ100 กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น นี่เป็นรูปธรรมว่ารัฐบาลได้คิดริเริ่มนโยบายที่ส่งผล ชัดเจนที่สุดต่อคนในกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศในการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ได้ดำเนินการจนประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้น การทำงาน1 ปีที่ผ่านมาผมถือว่าเราก้าวพ้นวิกฤตเศรษฐกิจและได้ก้าวพ้นสังคมแบบประชานิยมมาสู่ระบบของสวัสดิการ
คราวนี้เราก็จะเห็น นโยบายที่จินตนาการได้ว่ามันเชื่อมต่อกัน แล้วมันจะ transform สังคมไปสู่ความก้าวหน้าใหม่ ไปจนถึงประตูมังกรไอ้เรื่องรถไฟความเร็วสูงจากหนองคายไปลาวไปจีน
อันนี้ก็อีก คือเฮ้ย เราอยู่โลกเดียวกันหรือเปล่าครับ ทำไมคุณคำ ผกาเหมือนไม่รู้อะไรเลยอะครับ แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรอะครับ
หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง
ครับของจีน
ของจีนเราเนี่ยในฐานะอาเซียน สมัยผมเนี่ยแหละอุตส่าห์ประกาศวาระ
อืม
connectivity ไว้ก่อน
ครับ
คุณที่จะจำได้นะ
จำได้ครับ
แล้วหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเนี่ยมาตอนที่ท่านทัพดีศรีข
อืม
ึ้นดำรงตำแหน่งแต่แปลกไหมครับหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางกับ connectivity เนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องเดียวกัน
ถูกต้อง
แต่เราปล่อยให้ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ทุกคนวิ่งไปหาจีนหมดว่า
อืม
ตกลงหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางจะมีโครงการไหนเข้ามาในแต่ละประเทศของตัวเอง
อืมอืม ครับ
แทนที่จะมาสนับสนุนให้ connectivity มันเกิดขึ้น
อาเซียนกันเองเนี่ยนะอืม
ใช่ไหมครับก็รูปธรรมที่ชัดเจนที่สุด
ครับ
รถไฟความเร็วสูง
ครับ
ผมเจรจากับจีนไว้
อืม
ลากลงมาจากจีนตอนใต้กะให้ไปถึงสิงคโปร์
อืมใช่
นะครับแล้วก็ในรูปแบบที่จีนเนี่ยเขาต้องมาร่วมรับผิดชอบกับเรา
ครับครับ
นะครับรัฐบาลต่อมาก็บอกไม่เอาอยากทำกรุงเทพเชียงใหม่ก่อน
อืม อื
รัฐบาลนี้มาถึงก็บอกเอากลับมาเป็น
กรุงเทพโคราช
กรุงเทพโคราชบ้างกรุงเทพแต่ขณะนี้ไปสร้างคือสระบุรีโคราช3 กิโลเมตรครึ่ง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะครับแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเชื่อมโยงกับเขาในขณะที่จีนเนี่ย
อืม
ในโครงการที่ลาวเนี่ย
ครับ
เขาก้าวหน้าไปเยอะแล้ว
ครับ
นะครับผมยังบอกเลยว่าถ้าอยากสร้างช่วงสั้นๆเนี่ยเป็นผมสร้างหนองคายเวียงจันทร์ก่อน
ครับ อืมเชื่อมก่อนนะเพราะว่ามันเป็นเชื่อมหลัก
เชื่อมก่อนอย่างน้อยเอาจีนมาถึงประเทศไทยก่อนนะครับแล้วเปิดพื้นที่หนองคายให้ด้วย
ครับครับ อืมครับ
ผมถึงบอกว่า น้องๆเพื่อนๆต้องพิจารณากันดีๆนะครับว่าเราจะเชื่อใครมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะนี่คือตัวอย่างที่ดีครับโอ้โหความคิดเห็นแล้วมันเป็นอย่างที่เขาว่าไหมอะครับ คือถ้าผมไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยถ้าผมไม่มีข้อมูลความรู้มาก่อนเนี่ยแล้วผมฟังแค่ฟังที่เขาพูดนะครับผมก็คงจะออตามไปด้วยโอ้โห เฮ้ยคิดมาเป็นชุดความคิดชุดนโยบายคิดมาเป็นชุดนโยบายซึ่งจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนั้นอันนี้มันทำให้ผมสงสัยครับตกลงคุณคำ ผกาไม่รู้เรื่อง ว่าพรรคอื่นๆเขาทำอะไรกันเลย หรือจงใจบิดเบือนเพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่เข้าใจผิดครับ เพราะถ้าเป็นเจตนาอย่างหลังเนี่ย ผมมองว่า มันแย่นะครับในฐานะที่คุณเป็นสื่อ